รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยมองถึงภาพรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนค่ะ มาทำความเข้าใจกับระบบสุขภาพอำเภอที่พึงประสงค์ DHS Building Blocks plus one แอนจึงได้รู้ว่า อ๋อ plus one อยากมาเสียงสองนะ มาร่วมมือกันดูแลตัวเองให้ดี ดูแลตัวเองให้ดี ดูแลตัวเองให้ดี
มองกล้องหน่อยครับ ครับเรียบร้อยครับ
แอนเห็นนะคะหลายๆคนได้ออกมาให้ความรู้ทั้งในสื่อ จิตอาสา ชุมชนจิตอาสา
3 2 1
ที่แอนเป็นเด็กๆเนี่ยนะคะ การจดข้อมูลทางสุขภาพเนี่ยเราก็จะต้องสดใส
3 2
คืออะไร คืออะไร
3 2 1
สงสัยกันไหมคะว่า SixBuildingBlocksPlusOne เราจะพูดเร็วแล้ว
เซตนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ แอน
ด้วยความรัก
ด้วยความรักในการทำให้ระบบ อะไรนะลืม
สุขภาพ
สุขภาพอำเภอ
อำเภอ
สุขภาพอำเภอ ทำให้ระบบสุขภาพอำเภอ District Health System ของพวกเราเนี่ยเดินหน้าต่อไปด้วยกันค่ะ
ครับ 3 2 1
รอเพื่อน
<laughs> ได้ได้
ลงเสียงอันแรกเลยนะคะ 6 สิ่งที่ได้พูดไป